แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกิจกรรมของเทคนิคแพร่ค่ะ มีการแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN โดยเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา ที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ จัดกิจกรรมเดินวิ่ง TECHNIC RUN ประจำปี 2566 ระยะทาง 6.5 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ถึงไร่ทอฝัน โดยมีนายอัศวิน ข่มอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีเปิด และปล่อยตัวนักวิ่ง มีนายพรชัย สว่างทิศ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรกล่าวรายงาน โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็น 8 ประเภท คือประเภท ปวช. ชาย ประเภท ปวช. หญิง ประเภท ปวส. ชาย ประเภท ปวส. หญิง ประเภทประชาชนทั่วไปชาย ประเภทประชาชนทั่วไปหญิง ประเภทแฟนซีเดี่ยวและแฟนซีกลุ่มค่ะ ในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อพัฒนาการศึกษา TECHNIC RUN ครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อตอบสนองนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา ระดมทุนจัดซื้อรถมินิบัส ทดแทนรถหกล้อ เพื่อใช้ในกิจการทางการศึกษาของวิทยาลัย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษามีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับองค์กร ศิษย์เก่า และภาคีเครือข่าย ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ให้ความสนใจร่วมสมัครเข้าร่วมกิจกรรม 2,000 กว่าคนค่ะ และนอกจากนั้นยังได้รับเกียรติจากนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลชนะเลิศให้กับนักกีฬาบริเวณจุดเส้นชัย ที่ไร่ทอฝัน โดยมีแขกผู้มีเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นนายอนัท ชนาธินาถพงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ พลตำรวจเอกนรินทร์ วันมณี ผู้กำกับ สภ.เมืองแพร่ คุณธินกร เล้าตระกูล คุณธินกร เล้าตระกูล ประธานบริษัทแพร่วิศวกรรมจำกัด นายอนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ นางสาวจันทรา ส่งศรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพ 2 นายบัณฑิต กองทรัพย์ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตแพร่ นายสุภวัฒน์ สุภสิริ นายกเทศมนตรีตำบลป่าแมด นายสุวิน เทพสาธร รองศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ร่วมมอบถ้วยรางวัลค่ะ โดยนายอัศวินกล่าวว่า การจัดกิจกรรมนี้ผ่านไปได้ด้วยดี เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย เช่น สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ธนาคารออมสินเขตแพร่ บริษัทแพร่วิศวกรรมจำกัด วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ วิทยาลัยสารพัดช่างแพร่ เทศบาลตำบลป่าแมด นายพจนาถ ศรีใจ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังหงส์ นายเสกสรร ช้างเขียว นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สิบเอกกิติศักดิ์ เขื่อนเพชร เจ้าของไร่ทอฝัน สมาคมอาสาสมัครกู้ภัยแพร่ นายฤทธิชัย เป็กทอง สนับสนุนเครื่องเสียงพาวซาว นายณัฐที ทันธนาพิทักษ์ ร้านแพร่การปัก นายปิยพงษ์เมืองแก่น ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดเวอร์ไวคอมพิวเตอร์แพร่ และนายวิเชียรอินตานาค ผู้ใหญ่บ้านนำชาหมู่ที่ 2 ตำบลป่าแมด และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
เวลาที่จะมาวิ่งนะครับไปอยู่ที่หลังจุดเส้นสตาร์ทตอนเวลานี้เลยครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ส่วน
ถูกต้องวันนี้เรามีดีเจนะคะ มาเปิดเพลงอบอุ่นร่างกายกันด้วยเรียกได้ว่า เปิดกันมาแบบตื่นเต้นกันเลย
ใช่แล้ว
ตื่นหรือยังคะ
ไม่ค่อยตื่นนะคะเดี๋ยวต้อง นิดนึง
ต้องอะไรคะ
ต้องให้ดีเจเปิดเพลงมันๆนิดนึง
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่แล้วก็เป็นประธานจัดการแข่งขันในวันนี้ด้วยค่ะ
เลยนะคะกับระดับแฟนซีเดี่ยวและก็แฟนซีกลุ่มกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ากลุ่มไหนและก็แฟนซีนะคะ
ใช่แล้ว
ของใครจะเข้านะคะวันนี้เข้าเส้นชัย
ถูกต้องแฟนซีนี่ก็คือแฟน
6 รางวัลด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะ
หน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ กับผมนายพรชัยสว่างทิพย์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการอัศวิน ข่มอาวุธ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานที่เปิด กิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN ในวันนี้ ด้วยกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ประกาศนโยบายเรียนดีมีความสุข สร้างวิทยาลัยให้เป็นสถานศึกษาแห่งความสุข ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมกีฬานันทนาการ รวมถึงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน และสอดคล้องกับการบริหารจัดการของวิทยาลัยเทคนิคแพร่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ จึงได้จัดกิจกรรมเดินวิ่ง เพื่อพัฒนาการศึกษา TECHNIC RUN ในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน พศ 2566 รวมระยะทาง 6.5 กิโลเมตร โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อตอบสนองนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรียนดีมีความสุข 2. เพื่อพัฒนาการศึกษาระดมทุนจัดซื้อรถมินิบัส 3. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษา มีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ 4. เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับองค์กรศิษย์เก่า และภาคีเครือข่าย กิจกรรมเดินวิ่ง TECHNIC RUN ในครั้งนี้ มีจุดเริ่มต้นการแข่งขัน ณ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ จนถึงสิ้นสุดการแข่งขันณไร่ทอฝัน และแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น 8 ประเภท คือ 1. ปวช ชาย มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 195 คน 2. ปวช หญิง มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 25 คน 3. ปวช ชาย มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 200 คน 4. ปวส หญิง มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 20 คน 5. ประชาชนทั่วไปชาย มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 90 คน 6. ประชาชนทั่วไปหญิง มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 45 คน 7. ประเภทแฟนซีเดี่ยว มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 9 คน 8. ประเภทแฟนซีกลุ่ม มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 10 กลุ่ม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญนายอัศวิน คมอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง TECHNIC RUN ประจำปี 2566 ขอเรียนเชิญครับ
รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ คณะครูบุคลากร น้องๆนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคประชาชน และพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมที่เคารพทุกท่านครับ กับผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN ในวันนี้ หากบุคคลใดมีสุขภาพแข็งแรงแล้ว นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญประการหนึ่ง ที่ส่งเสริมบุคคลนั้น ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เช่น ด้านการศึกษา ด้านการทำงานเป็นต้น เนื่องจากผู้มีสุขภาพแข็งแรง จะมีความสามารถทางด้านร่างกาย จิตใจ และเวลามากกว่าคนที่ไม่แข็งแรง ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้น เป็นเรื่องที่ทุกคนพึงปรารถนา ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า อโรคาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนั้น ไม่ได้เกิดจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เราทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยตนเอง คือการรักษาสุขภาพ ของตนเอง เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ หลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆ ที่สำคัญคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้เพราะการออกกำลังกาย นั้นเป็นยาป้องกันโรค ยารักษาโรค และบำรุงอย่างดี ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากไปหาซื้อ ดังนั้น การออกก กำลังกายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อทุกเพศทุกวัย ในวันนี้ ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN นับว่าเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย จึงขอแสดงความยินดีและชื่นชม และขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมของทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ในครั้งนี้ กระผมขอให้การจัดกิจกรรมดังกล่าวในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ และขอให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรม มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ประสบความสุขความเจริญตามที่ตนมุ่งหวังทุกประการ ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ห้างร้านบริษัท ภาคีเครือข่าย ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผม ขอเปิดกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN ประจำปี 2566 ณ บัดนี้
นะคะขึ้นสู่แท่นปล่อยสัญญาณตัวในอีก 3 นาทีค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะกดแตรและก็นับถอยหลังไปพร้อมๆ
2 1เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ เดินทางไปถึงไร่ทอฝันอย่างปลอดภัยนะเมตรค่ะ
สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะดีเจโคนันนะที่ให้ความ สีสันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันที่ไร่ทอฝันนะครับ นักวิ่งทั่วไปก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 25 นาทีนะคุณจะถึงเส้นชัยนะแต่น้อง
ประชาชนชายสองค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับทุกท่านเลยที่เข้าร่วมกิจกรรมกันสำหรับ TECHNIC RUN นะฮะ ก็ถ้าประสบ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ทุกๆคราวที่เลิกมองใจทำอย่างไร ที่เธอ จะได้ผ่าน
ครับเยี่ยมครับเอาเช่นเดียวกัน ของเรานะครับ
แน่ๆเพราะเราเจอเขาแล้ว
แฟนซีเลยตอนนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติของเรา
พงศ์ค่ะผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่
ค่ะพันตำรวจเอกนรินทร์วันมีรอบดึกด้วยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับท่านค่ะโต๊ะละ 2,700 บาทนะคะโซน B โซน A 2,900 ค่ะ แล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะหนึ่งภาพ
ด้วยค่ะทำเวลาไป 3 นาทีจุด
ลำดับต่อไปค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่2ลำดับต่อไปรองชนะเลิศ10 วินาทีค่ะแผนกยานยนต์ทวีขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะขอขอบคุณนาย test โอเคค่ะลำดับ
ขออภัยด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้มี การขัดข้องทางเสียงนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับที่5และนี่คือระดับปวช รองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่นายกฤษณะวงศ์พุทธ รองชนะเลิศอันดับที่3นายรุ่งโรจน์สุขใจ และรองชนะเลิศอันดับที่4นาย
ดิกองทรัพย์ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตแพร่ค่ะ
ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปรองชนะเลิศ และระดับประชาชนทั่วไปหญิงรองชนะเลิศอัน โอ้โห มาพร้อมกับแฟนซีชุดอะไรคะ เป็นแดนเซอร์ นี่ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ธุรกิจสีดำนี่คือเป็นชื่อกลุ่มนะคะ ระดับแฟนซีกลุ่มค่ะ
ใช่ นี้รู้สึกจะเป็นธุรกิจมืดๆขายถ่าน
ขายถ่าน
ชื่อกลุ่มว่าสวยสังหารนะคะ
สังหารหมู่ด้วยนะมามอบด้านบนเวทีค่ะ
ค่ะและขอเรียนเชิญตำรวจเอกนะคะนรินทร์วังมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจ ลำดับต่อไปรายชื่อผู้สนับสนุนกิจกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษา
ลำดับต่อไป
และรายชื่อผู้สนับสนุนต่อไปนะคะเครื่องเสียงพรซาว
ลำดับต่อไปรายชื่อผู้สนับสนุนห้างหุ้นส่วนจำกัด นะคะ30 นาที 50 วินาทีนะคะ
และเราจะขอถ่ายภาพหมู่นะคะหนึ่งภาพค่ะสำหรับผู้ที่ ได้รางวัลชนะเลิศนะคะแล้วก็ตั้งแต่
รองชนะเลิศนะคะอันดับที่1
รอง
ถึง 5นะคะเดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายภาพหมู่ด้านบนเวทีกันสักหนึ่งภาพนะคะ ต่อไประดับปวส
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญถ่ายภาพนะคะ ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะระดับปวชหญิงนะคะร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าเป็นที่ระลึกค่ะ ไปที่24 นาทีค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเวลาที่ดี
ขอบคุณ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจาก
และขอเชิญถ่ายภาพก่อนนะคะระดับปวสหญิงค่ะ วินาทีค่ะ เชือดเฉือนกันไประดับปวสชายเพียงแค่ 25 วินาทีเท่านั้นค่ะ และขอเชิญ ลำดับรองชนะเลิศที่ 1-4 ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ นาทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ในธีมเป็นชุดเซเลอร์มูนเลยนะคะ
ระดับแฟนซีเดี่ยวนะคะและขอเชิญรองชนะเลิศปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายเดี่ยวก่อนนะคะสำหรับทีมที่ชนะเลิศแผนกวิชา
วิศวกรรมกรนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่านะ
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า ใจสั่งมา ใจสั่งมาจริงๆเพราะพรุ่งนี้มาไม่ได้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยท่านผอ.เขานัดไว้ 8:30 ถึง 8:30 7:30 มี เพื่อนส่งไลน์มาให้บรรยากาศดี มีสามล้อให้ดูด้วยก็เลยรีบออก 8 โมง ก็รีบออกมาอย่างที่บอกใจสั่งมาเพื่อจะมากิจกรรม น้องๆนะครับลูกๆหลานๆที่ทุกท่านได้มามีส่วนร่วมในเรื่องของการกุศล นะครับผมเชื่อว่ารายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง ของวิทยาลัยเทคนิคในครั้งนี้นะครับ รายได้ก็จะนำไปในเรื่องการจัดซื้อรถนะครับเพื่อจะนำ นักศึกษา ไปสืบสานดูงานไปทำกิจกรรมของวิทยาลัยซึ่งเป็นสิ่งที่ ต้องชื่นชมท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับที่ ท่านริเริ่มโดยไม่ได้รองบประมาณของทางราชการ นะครับปีนี้งบประมาณของทางราชการเนี่ยล่าช้า นะครับล่าช้ามากกว่าจะได้ใช้เงินก็หลายพฤษภาคม นะครับก็คงต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ กล่าวนามไม่ทั่วถึงแน่นอนและอยากกล่าวนะครับแสดงว่า ท่านผอ.อัศวินเนี่ยเป็นที่รักนะครับของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดแพร่นะครับทำให้สปอนเซอร์หลักๆหลากหลายเข้ามาช่วยกิจกรรมเพื่อจัดซื้อรถตามวัตถุประสงค์ของวิทยาลัยเทคนิคนะครับในนามของ เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ก็ขอ นะครับ แสดงความชื่นชม แสดงความยินดีในความสำเร็จของการจัดกิจกรรมเดินวิ่งในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของวิทยาลัยเทคนิคทุกท่ ท่านครับรวมถึงท่านนายกสมาคมผู้ปกครองนะครับก็ดี นายกสมาคม นักศึกษา นะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาเยือนไร่ทอฝันแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะอยู่มาจะครบปีแล้ว ท่าน นายก สมาคมโรตารี่เวียงโกสัยนะครับผมจำไม่ผิดจะเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับมีโอกาสก็ให้จังหวัดไปช่วยกิจกรรมในด้านใดก็แจ้งมาได้นะครับจังหวัดยินดีสนับสนุนทุกกิจกรรม ที่สำคัญที่สุดนะลืมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ว่าราช ปรบมือกันดังๆเลยนะคะกับงานวิ่ง TECHNIC RUN ในครั้งนี้ของเราค่ะ ค่ะ และท่านทั้งสอง นี้ยังไม่ครบนะคะทีมงานบันทึกภาพได้เลยค่ะ ค่ะ กดไลค์นิดนึงนะคะ ช่างกล้องเรียกมา